มีวิธีกำลังน้องยังไงครับ
บ้ากำลังคือยังไงอ่ะ
มันชอบต่อยตีคนอื่นไปทั่ว
อ๋อทำร้ายร่างกายอย่างนี้เหรอ วิธีการคือถามว่าจะทำยังไงเหรอ คือมันต่อยตีแบบรุนแรงแบบจริงจังไหมอ่ะ
ระบมไปทั้งตัวครับ
คือปัญหาคือเขาแค่เล่นกับเราหรือเปล่า ก็คือแค่เล่นแต่เล่นแรงใช่ไหม
แรงมาก
แล้วเราเคยบอกเขาไหมว่าแรงเกินไป
เขาไม่ค่อยฟังผมครับ
ไม่ค่อยฟังเราอันนี้คือน้องเราเหรอ
น้องชายแท้ๆครับ
มันตัวใหญ่กว่าเราเหรอ
เท่ากันครับ
อ๋อแต่มันเล่นกับเราแรง แล้วเราก็สู้มันไม่ได้
ครับ
อ๋อโอเค แล้วเคยบอกพ่อแม่ไหม
มันไม่เคยฟังพ่อแม่ด้วยครับ
อ๋อมันไม่ฟังใครเลยว่างั้นเถอะมึงก็ต้องทำใจแล้วทั้งนั้นนะ วิธีการคือเราก็ต้องคอยบอกเขาอะคือบางทีเราต้องรู้จักลงโทษ คำว่าลงโทษหมายถึงว่าเราต้องจริงจังบ้าง แต่บางทีเราพูดอะไรไม่จริงจังอะมันก็ยังเล่นกับเราแรงๆเหมือนเดิมเราก็ต้องหาวิธีจริงจังคือลงโทษเขาด้วยการไม่พูดไม่คุยกับเขาเลยก็ได้คือเงียบไปเพื่อแสดงออกว่าเรากำลังไม่พอใจว่าถ้าเขาเล่นแบบเนี้ยเราจะยุติการเล่นกับเขาจะยุติการคุยกับเขาสมมุติแต่เราต้องมีสตินะเราต้องตั้งใจว่าเราจะลงโทษเขา1 วัน 2 วัน 3 วันต้องลงโทษให้ดีไม่คุยกับเขาไม่พูดไม่จาทำให้เขารู้ว่าเขาน่ะผิด แล้วเมื่อเขาเริ่มรู้ตัวมีการขอโทษเราค่อยบอกเขา ถ้าเขายังทำอีกก็ทำแบบนี้ซ้ำๆต่อไปจนกว่าเขาจะรู้ตัวว่าเขาเนี่ยทำเกินกว่าเหตุแล้วนะ ถ้าสมมติเขาเล่นแรงเกินไปเราก็ต้องยุติว่าเฮ้ยแรงเกินไปแล้ว อันนี้เริ่มไม่โอเคแล้วถ้าเล่นอย่างนี้อยู่จะไม่คุยด้วยแล้วเราก็ลุกหนีไปเลยไม่ต้องเล่นด้วยแล้วไม่ต้องคุยอย่างน้อยวัน2 วัน 3 วันกำหนดไว้เพื่อให้เขารู้ตัวบางทีตัวเขาไม่รู้ตัวไงเพราะเราก็เหยาะแหยะหล่อแหละในการที่จะพูดเนี่ยเขาไม่เต็มปากเต็มคำเขาก็เลยคิดว่ายังเล่นได้อย่างเงี้ยหน้าที่เราคือต้องหาวิธีในการลงโทษเขา มันไม่ได้เป็นการลงโทษรุนแรงเพราะเวลาคนไม่คุยด้วยมันก็จะเริ่มรู้ตัวแล้วว่าควรเล่นแค่นี้ควรเล่นน้อยเกินน้อยลงกว่านี้เบากว่านี้อันนี้เล่นมากเกินไปอันนี้กำลังดีเขาจะได้รู้ตัวบางทีเขาอาจจะไม่รู้ตัวจริงๆก็ได้อย่างเงี้ยด้วยความคึกคะนองของความเป็นเด็กอ่ะ วิธีการแก้ก็คือต้องหาวิธีลงโทษเขา จ้าสาธุ อ่ะต่อไป
ครับอาจารย์ ผมมีคำถามเรื่องความรักครับคือ ผมอยากจะรู้ว่าเราจัดการกับความรู้สึกที่แบบเราได้รับความรักมากไปยังไง คือ มัน ผมเชื่อว่าหลายคนเป็นคือ เราคบกับแฟนอะสมมติเรามีแฟนคบกันมา1 ปีคบกันนานๆมันจะมีความรู้สึกหนึ่งที่แบบเรารักกันเรารักเขาเขารักเราแล้วรู้สึกแบบมันมากเกินเนี่ยมันกลายเป็นความรู้สึกเบื่ออาจารย์
เข้าใจ
เราจะจัดการกับความรู้ ยังไงดี
อาจารย์ว่าหลายๆคนน่าจะเจอ มันคำว่ารักเกินของเขาหมายความว่า มันตามจี้ตลอดเวลา อาจารย์ไม่รู้มันเป็นความรักหรือเปล่าหรือมันเป็นความหลงไหลได้ปลื้มหรือเป็นความหึงหวงเฉพาะตัวคำว่าตามตลอดเวลาหมายความว่าจะอะไรก็แล้วแต่ มันก็โทรตามตลอดทักไลน์หาตลอดถามหาตลอดไม่บอกก็ไม่ได้ต้องบอกตลอดจะแดกข้าวกี่คำก็ต้องเล่าให้ฟังว่ากินกี่คำอย่างเงี้ยนะคือมันจะเอาทุกเรื่องทุกอย่างอยู่ตรงไหนก็ต้องบอกกูอยู่สนามบอลกูก็ต้องบอกกูเดินก้าวไปโกนู้นกูก็ต้องบอกกูเดินกลับมาตรงนี้กูก็ต้องบอกอย่างเงี้ยคือบางทีมันก็เกินกว่าความพอดีจนเกิดความเบื่อหน่าย นำมาซึ่งความเบื่อหน่ายนำมาซึ่งการเลิกลาต่อกันและกัน ไอ้วิธีแบบเนี้ยวิธีการง่ายที่สุดคือพูด ปัญหาคือบางทีเราไม่พูดไง ไม่พูดบอกเขาว่าเฮ้ยอันนี้มันมากเกินไปนะมันจะมีอยู่สองกรณีเรื่องแบบเนี้ยหนึ่งคือมันมากจนเกินไปจนเกิดความเบื่อหน่ายอยากจะเลิกสองคือน้อยเกินไปจนเรารู้สึกโหยหาว่าทำไมเขาให้เราไม่ได้มากพอจริงไหมพวกเราจะเจอกันอยู่สองบริบท แฟนบางคนไม่สนใจเลยไอ้นี้เรียกว่าให้น้อยเกินไปแฟนบางคนสนใจจนมากเกินไปไอ้นี่เรียกว่าให้มากเกินไป ไม่สนใจเลยคนที่เบื่อคือคนที่ต้องวิ่งตามตลอดเวลา ไอ้คนที่ให้มากเกินไปไอ้คนที่โดนตามตลอดเวลาจะเป็นคนเบื่อ วิธีการคืออะไรอ่ะ ต้องหันหน้าหากันคุยกันให้หาความพอดิบพอดี ลองมานั่งคุยกันนี่เฮ้ยเธอเราว่าอันเนี้ยมันแบบ เรารู้สึกมันเยอะเกินไปอ่ะเธอลองเบาลงหน่อยได้ไหมเข้าใจนะว่ารักกันเข้าใจนะว่าเป็นห่วงอะไรเงี้ยแต่เราว่าประมาณนี้ดีกว่าไหมดีกว่าไหมอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่อึดอัดซึ่งกันและกันถ้าเขารับได้ ก็คบกันต่อไปถ้าเขารับไม่ได้ เราต้องกลับมาคิดพิจารณาใหม่แล้วว่าคนคนนี้ควรแก่การที่จะเดินกับเราต่อไปหรือเปล่า เพราะการคบกันมันเริ่มอึดอัดแล้วไงเพราะการคบกันมันเริ่มไม่หาความพอดีหรือหาจุดกึ่งกลางในการรักใคร่พอดีกันเริ่มไม่ได้แล้วดังนั้นวิธีการคือต้องคุยเราจำไว้ทุกปัญหาจัดการและหาทางออกได้ด้วยการพูดคุยกัน ถ้าพูดคุยกันไม่ได้